จะว่าไปแล้วสายเลือดดั้งเดิมก็สามารถได้รับบาดเจ็บง่ายๆแบบนี้ด้วยเหรอ คงไม่ใช่ว่าได้รับบาดเจ็บจากอาวุธธาตุเงินหรอกนะ แต่ว่าคุณคานาลี่ไม่เหมือนว่าเพิ่งต่อสู้มาเลยนะ ดังนั้นคงไม่ใช่ว่าคุณถูกพวกนักล่านักรัตติกาลโจมตีมาหรอกใช่ไหม คุณมีสถานะสูงศักดิ์และการถูกโจมตีไม่ใช่เรื่องเล็ก คุณสามารถบอกรายละเอียดให้ผมได้ไหม
ฉันไม่ชอบให้คนอื่นเข้ามาใกล้ฉัน ยิ่งไปกว่านั้น ทำไมเธอถึงไม่พูดออกมาตรงๆว่าเธออยากได้ข้อมูลล่ะ ทำไมต้องทำเหมือนว่ากำลังเจรจาเรื่องธุรกิจอย่างนั้นเลย มันเสียเวลานะ นี่ไม่ค่อยน่าชื่นชมเท่าไหร่เลย
อะไรนะ นี่เธอมองฉันออกอย่างนั้นเหรอ
ฉันถูกสาวใช้ส่วนตัวที่ทรยศทำร้าย แต่บาดแผลที่มือของฉันเป็นเพียงสิ่งที่ฉันคิดว่าสนุกดี ฉันจึงกรีดมันเองด้วยมีดสั้นเงินไงล่ะ
ดังนั้นสาวใช้ของเธอก็เป็นสายลับที่ถูกวุฒิสภาปลูกฝังไว้ในตระกูลคานาลี่เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ วุฒิสภาก็คือศัตรูร่วมของเรานั่นเอง ฮะ ที่แท้คุณคานาลี่ก็ทำร้ายตัวเองนี่เอง ไม่เจ็บเหรอ
เธอก็ลองเองสิ จะได้รู้ แล้วก็นะ เธอไม่เบื่อบ้างเหรอที่แกล้งทำตัวเป็นเพลย์บอยแบบนี้อยู่ตลอดนะ
นี่เธอมองออกแล้วจริงๆด้วย
ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันจะช่วยปิดเป็นความลับให้เธอเอง แต่ว่าเมื่ออยู่ต่อหน้าของฉัน ไม่ต้องทำวิธีนี้ก็ได้นะ
ตอนนี้สามารถยืนยันได้ว่าความกระหายเลือดนั้นเป็นเพียงการใส่ร้ายหลี่คานาลี่โดยวุฒิสภาเท่านั้น เธอไม่มีร่องรอยของความชั่วหรือความบาปเลย จะว่าไป คืนนี้ก็เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงอีกแล้ว ซึ่งเป็นช่วงที่ความปรารถนาในการดูดเลือดของเหล่านักรัตติกาลจะลุกโชนที่สุด ฉันกลัวว่าคืนนี้จะเกิดเรื่องอะไรในสถาบันอีก
ห้องเรียนเอ ปีศาจน้อย ทำไมฉันถึงได้รู้สึกเหมือนว่ามีดวงตาแปลกๆจ้องมองมาที่ฉัน ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่แค่เพราะฉันเป็นหลี่คานาลี่เท่านั้น นอกจากเรื่องนี้แล้วจะมีสาเหตุอะไรอีกล่ะ คุณคิดมากเกินไปแล้วมั้ง คืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง ฉันก็ว่าอยู่ว่าทำไมฉันถึงได้คันเขี้ยวมากขนาดนี้ ที่แท้ก็เป็นเพราะพระจันทร์เต็มดวงนี่เอง คืนพระจันทร์เต็มดวงมีผลต่อนักรัตติกาลขนาดนี้เลยเหรออ้ายใกล้จะเลิกเรียนแล้ว ฉันรู้สึกกระหายจังเลย แถวหน้าสองแถวตรงกลางล้วนเป็นนักเรียนมนุษย์ ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังพยายามลดตัวตนของตัวเองให้มากที่สุด ดูเหมือนว่าในโรงเรียนนี้คงมีเหตุการณ์ทำร้ายมนุษย์เกิดขึ้นมากมาย ไม่อย่างนั้นพวกเขาคงไม่กลัวขนาดนี้ ก็เหมือนกับผู้หญิงคนนั้น ดูจากร่างกายที่สั่นและมือของเธอที่พลิกหน้าหนังสือไปมาเป็นเวลานาน จะเห็นได้ว่าเธอไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนั้นเลย เธอก็กำลังกลัวเหมือนกันเหรอ คืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง รอบตัวล้วนแต่มีนักรัตติกาลที่เริ่มเคลื่อนไหวมิว่ายังไงก็ตาม จะให้เห็นตัวฉันไม่ได้ ฉันไม่อยากตาย เฉียวฮุ่ยเอ๋อหรวนเสียวหลี นี่ก็คือนางเอกในมิตินี้ เฉียวฮุ่ยเอ๋อ เหลืออีกแค่ปีเดียวฉันก็จะเรียนจบแล้ว แล้วหลังจากนั้นฉันก็จะหางานดีๆทำให้ชีวิตของคุณแม่ดีขึ้น อ๋อ นั่นก็คือคนที่ฉันจะต้องไปกัดในอนาคตใช่ไหม แม้ว่าฉันจะมองเห็นใบหน้าของเธอไม่ชัดเจน แต่ฉันบอกได้ว่าเธอมีความกลัวแต่ก็แข็งแกร่ง และเธอมีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์บางอย่าง
คุณคานาลี่กำลังสนใจเฉียวคุยเอ๋ออย่างนั้นเหรอ ต้องการให้ผมช่วยพาเธอมาหาคุณไหม ถ้าเป็นแบบนั้นผมยินดีที่จะช่วยนะ
ทำยังไงดี หนีไม่พ้นแล้วอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะเอ๊ะตั้งแต่ต้นพระเอกก็อยากจะส่งตัวนางเอกเข้าป่าค้นด้วยตัวของเขาเองเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน แต่ยังไงก็ตาม การประเมินเบื้องต้นพบว่า พระเอกไม่ได้บิดเบี้ยว หรือพระเอกจะคิดว่ามันสนุกกันนะหรวนเสียวหลี ตอนนี้คุณยังกัดนางเอกไม่ได้หรอกนะ เพราะเรื่องราวเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น ฉันไม่ได้สนใจอะไรเธอหรอกนะ อะไรนะ
ไม่สนใจจริงๆเหรอ ผมเห็นว่าคุณคานาลี่จ้องเธอมาตั้งนานแล้วนะ
นั่นเป็นเพราะอคติของเธอเองต่างหากล่ะ ฉันยึดมั่นตามสัญญาและจะไม่โจมตีมนุษย์ แต่ว่านะ หลิวซันมอลี่ เธอใส่ใจทุกการเคลื่อนไหวของฉันมากเลยเหรอ
ที่ผ่านมาฉันสามารถรู้สีหน้าที่แท้จริงของคนคนหนึ่งได้อย่างรวดเร็วเสมอ แต่ว่าหลีคานาลี่คนนี้ ฉันไม่อาจรู้ได้จริงๆ